สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายศาลที่นี่เขาบอกว่ามีความอาถรรพ์
อาถรรพ์มากค่ะ
ที่อาถรรพ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะคุณยาย
อาถรรพ์มากนะคะช่วยลูกช่วยหลานมาดีตลอดเลยค่ะ จ้า
ความอาถรรพ์นี้ในเรื่องของอะไรคะ
จ้า
ความอาถรรพ์นี้เป็นเรื่องของอะไร
มันเรื่องศักดิ์สิทธิ์แบบอะไรนี่นะถ้าจะบนบานอะไรมันจะเป็นศักดิ์สิทธิ์หมดเลยค่ะ
ขอเลขได้
ถ้าขอเลขขอนี้แกจะ ให้เข้าฝันจ้ะ
อืม
จ้ะ
เห็นว่าไปเข้าฝันยายด้วยใช่ไหมวันนี้
ยายยังไม่เคยได้เลย
อ๋อ
หลวงตายังไม่ให้ตาสีเมืองยายแสงสียังไม่ให้เลยค่ะ
อืม
แต่มีแต่คนที่โชคดีบางคนเขาก็ถูกจ้ะ
ตาสีเมืองยายแสงสีอะค่ะ
จ้ะ ยายยายยายตาสีเมืองยายแสงสีค่ะ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคุณยายใช่ไหมคะที่สร้างศาล
ของของของสหกรณ์ชุมชนค่ะของ
อืม ของหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่เขาจ้ะเขาซื้อมาสร้างเป็นชุมชนสหกรณ์ค่ะ
ค่ะเอ๊ะได้เคยมาติดตามนะคะคุณยายเขาบอกว่าแต่ก่อนที่จะสร้างศาลใหม่เนี่ย
จ้ะ
มีศาลเก่า ความอาถรรพ์นี้บอกเห็นคุณตา
จ้ะ จ้ะ
ใส่ชุดสีขาว
จ้ะ
อยู่ต้นไม้ตรงนี้
จ้ะมีต้นไม้ใหญ่แต่ก่อนค่ะ
จริงไหมคะ จริงไหมคะ
จ้ะ
เห็น
เห็นเขาเห็นกันบ่อยตอนนี้เขาตัดหมดแล้วค่ะแต่ก่อนคืออยู่ตรงนี้มีต้นใหญ่ๆค่ะ
อืม
มีต้นใหญ่ๆนะคะ แต่สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายก็มีเขาเรียกเดิมตะโก้เดิมอะไรนะไอ้พวก
ต้นตะโกใช่ไหม
เดิมอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ต้นตะโกเหรอคะ
เออต้นตะโกหรือเป็นอะไรนี้นะมีมันมีโกไผ่โกอะไรเยอะแต่สมัยแต่ก่อน
ตะโกตะโก
อืม
ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่นี่เขาตัดหมดแล้วก็เลยมาสร้างผู้ใหญ่ก็เลยขอซื้อซื้อที่ตรงนี้ก็เลยสร้างจ้ะ สร้างก็เลยเป็นกราบต้องกราบไหว้ทุกถึงเดือนหกก็ต้องมากราบ
อืม อืม
ถึงอะไรนี่ถึงอะไรประจำปีอะไรก็ต้องมากราบ
เส้นไหว้
อย่าเส้นไหว้ทุกอย่างมีเป็ด
แสนดวงตา
เสียงดวงตา
มีไก่มีไข่จ้ะ มาถึงเดือนหน้าหกก็ต้องจัดการเลยค่ะ
อืม
เบนก็เหมือนกัน
อืม
เบนก็ได้เนี่ยจ้ะเป็นจัดใหญ่โตโมโหฬารเลยเต็มถนนเลยค่ะ
อืม
จ้ะ
นอกจากมีคนเห็นแล้วคุณยาย ตัวคุณยายนี่เคยสัมผัสความอาถรรพ์ที่นี่ไหมคะ
ส่วนมากบางทีนอนฝัน นอนฝันแต่กลับประดวงของคุณยายนี่ไม่ค่อย เหมือนกับไม่ <laughs> ไม่ซื้อไปซื้อมันก็ต้องเช็ดหน่อยหนึ่งนะนะมันไม่ถูกนะบางคนเขาแม่นนะคะ
อืม
มาบางทีก็ได้สามตรงบางทีเขา ส่วนมากจะเป็นสองตัว สาม
อืม
อืม
ตัวแต่ส่วนมากท่านคงจะไม่ให้หรอก
อืม
ก็จะให้เข้าในฝันค่ะ
ค่ะ
จ้ะ เป็นนอนฝันนอนอะไรหรือยังไงเรื่องนี้แหละ
อืม
จ้ะ
อืม คุณยายคะบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเคยได้สามตัว คุณยายเคยได้ยินไหมคะ
เขาเขาได้สามตัวก็มีเขาได้ตรงก็มีก็ถูกบ่อย จ้ะเขาถูกบ่อยลูกสาวเขาค่ะ
อืม
นี่ลูกสาวเขาถูกบ่อยนะจ๊ะ ยกบ้านจ้ะ
เขาได้จากความฝันบ่ค่ะ
จะมีแต่ความฝันนั่นแหละคือแบบ เหมือน ถ้าถ้าตากับยายเขาจะให้เขาจะเข้าไปเลยค่ะ มันจะนอนฝันนะคะ
อืม
คุณยายคะความอาถรรพ์นี่น่ากลัวไหมที่เห็น
จริงๆทำอะไรช่วยลูกหลานโอ้ยย้อนเลยตอนนั้นก็ลูกตอนสมัยนั้นก็ลูกชายป้าคนเล็กเนาะทุกวันนี้มัน ยี่สิบกว่าบาทแล้วเนาะรถชนได้ตายายนี่เลยช่วย
อืม
ขาหักเลยนะ รถมีคนช่วยที่ไรคนที่ชนเสร็จมันหนีตามจับจนได้ หนีไม่พ้นต้องตามจับจนได้เพราะตานี่ก็ต้องมาถ้าคลอดลูกผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะก็ต้องมาบนบานเสร็จก็โรดก็ต้องมาไหว้
อืม
เหมือนลูกสาวป้าโคตรไม่ได้ก็ต้องผ่าผ่าเสร็จใช่ไหมลูกออกมาก็มาไหว้
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนกับบนบานไว้นะก็
จ้ะ
อืม
ต้องมามาแก้บน
จ้ะ มาแก้บน
จะจะมีแบบอะไรก็ต้องมาแก้บนเหมือนคนตายคนอะไรแต่งงานอะไรก็ต้องมาไหว้ก่อนค่อยแต่งค่อยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นงานศพงานอะไรก็ต้องมาไหว้ก่อน
มาขอมาบอกกล่าวก่อน
จะ มาขอตายายก่อนอะไรต้องถึงตายายก่อน
บอกกล่าว
ตาบอกกล่าว ลูกหลานทำอะไรก็ให้ลูกหลานสบายดีแบบว่าอย่ามีพิษมีภัยอะไรเลยแล้วก็มากราบไหว้เรียบร้อยค่อยไปแต่งหรือจะไปงานบวชงานแต่งหรืองาน
เนาะได้ยินเนาะ เอออีการ้องอืม
อะไรคนตายอะไรก็แล้วแต่ต้องมาบอกตายายก่อน
ค่ะ
จ้า
ตาสีเมืองยายแสน
จ้า ยาย
แสงสีเนาะ
แน่ตาสีเมืองยายแสงสีนี่ข้างบนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็น
ค่ะ
ป้ายอยู่
ตา
ตายายประจำ
ข้างบน
สีเมือง
หมู่บ้าน สมัย
จ้าประจำหมู่บ้าน
ยาย
สมัยก่อน
เลยค่ะ
แสงสี
จ้าสมัยก่อนนะจ้า
อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
คุณยายทราบอายุของท่านไหมคะกี่ปี
ป้ายายจำไม่ได้
เกิดมาก็ได้ยิน
คือเกิดมาก็เห็น
และเกิดมาก็สร้างเลยแต่สร้างตอนที่เพิ่งสร้างตอนที่ แต่ก่อนเขายังไม่สร้างนะมาสร้างตอนที่ผู้ใหญ่นายเขาเป็น
อืม
อืม
จ้า
มี
แล้ว
แล้วก็ยายนี่ก็เป็นแกได้ผัวฝรั่งแกมาสร้างให้ตายาย
อืม
แกจะมาสร้างเรือนไทยเรือนอะไรเลย
มีบ้านเลขที่ศาลไหมคะ
บ้านเลขที่มันจำไม่ได้ป้า
เอาหมู่บ้าน
มันมีอยู่แต่จำไม่ได้หรอก
หมู่บ้านอะไรคะ
จ้ายายจำไม่ได้
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
เลขที่อะไรคะ
หมู่บ้านเรานี่น่ะ
ค่ะ
แต่แต่มันมีบ้านเลขที่อยู่แต่ยายจำไม่ได้
อืม
อายุยายเท่าไรเนาะค่ะ อายุยาย
อายุยายทรงใจมากแล้วค่ะ
อายุของยายเองนะ ยายยายจ้ะ
โอ้ยายนี่ ยายจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อ๋อ จะเจ็ดสิบแล้ว
ยายจะเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบเท่าไรเนาะค่ะ
จ้ะ
เจ็ดสิบเท่าไหร่คะ
มันมันสองสี่เก้าเจ็ดคงจะเข้า
สองสี่เก้าเจ็ด
จ้ะ
เอาเจ็ด
อ๋อสองสี่เก้าเจ็ด
สงสัยจะเข้าเจ็ดสิบนี่น้องค่ะ
ค่ะ
แต่ยายมีเลขชอบไหมงวดนี้มีชอบจะซื้อไหม
ไม่รู้จะชอบเลขอะไรเลยนั่นนี่ยังไม่รู้เลยนั่นน่ะ
อืม
ต้องยายไปดูที่ทูบจุดนี้ยายชอบไหมมีทีมงานจุด
นะ ส่วนมากจะจุดธูปนี่บางทีมาแม่นสามตัวก็มีนะ
ยายไปดูก่อนค่ะยาย
เลขอะไรนี่เด็ก
ยายไปดูจุดไปแล้วนะแม่นยายชอบไหม
นะ
ยาย
นะ
ไม่จุดเลย
จุดไว้แล้ว
เออไปดู
จุดไว้แล้วค่ะคุณยาย
มีตัวไหนเนาะยาย
โอ้มันมีแล้วเหรอ
จ้ะยายดูชอบไหมครับ
อ๋อ
บอกกล่าวตายายแล้วก็จุด
เดี๋ยวให้ดูเลขธูปนะคะ เอฟ ซี
จ้ะ
ยายจุด
คุณยายบอกการันตีเลยเนาะว่า เลขธูปนี่ขอได้จริงๆนะคะสามตัว
เห็นตัวไหนบ้างเนาะค่ะยาย
อืม ตั้งจุดข้างไว้ก่อน
แล้วทำไมมันมันจุดธูปนี่ทำไมไม่หักสามเนาะ
หืม
เหมือนกับ มันก็งอเหมือนสามเนาะ
ธูปเสียงทายยายธูปตัวเลข
เออหนึ่งหนึ่งตรงกลาง
นี่ครับธูปที่มะพร้าวครับคุณยาย
เลขเลขที่มะพร้าวน่ะยาย
ธูปอยู่ที่มะพร้าวครับ
โอ้ที่มาเช้าเหรอ
ที่มะพร้าวอะค่ะคุณยาย
โอ้โหโอ้ที่สี่อะไรนี่สี่ศูนย์ก็ให้กี่ตัวนี่
สาม
สามเห็นเห็นกี่ตัวแล้ว
เห็น
เอ๊ะมัน
ตัวใหญ่
ยาย
มีหลายตัวนี่มาดูแต่นี่หลายตัวอยู่นะเนี่ย
ยายเห็นตัวไหนเนาะยาย
ไหนสามเนี่ย สี่ศูนย์อะไรเนี่ย
ศูนย์อะไรคะ
สี่ศูนย์สามหรือเปล่ายาย
สี่ศูนย์สอง
ศูนย์แล้ว
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สองเราดูอีกครั้งหนึ่ง
สี่ศูนย์สองใช่ไหมเนี่ย
บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรนะคะคุณยาย
บ้านนาเสก
บ้านนาเสกหมู่อะไรคะ
บ้านอาเซ
หมู่สามค่ะ
หมู่สาม
จ้ะ
ยายมองชัดหรือเปล่ายาย
ว่านาเสกหมู่สาม
มองชัดอยู่
ตัวไหนนะยาย
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สอง
อ่ะรอยซับไปดูให้หน่อยไปสังคนจุด
ใช่บ่นี่
เก้า
เอ๊ะทำไมมันมันข้างล่างไม่ค่อยนั่นเลยจ้ะ
ยังไม่ไหม้หมดค่ะคุณยาย
ยังไม่ไหม้หมด
จ้ะ
ยังไหม้ไม่หมด
ยัง
มัน
อ่ะน้อง
ไม่หมด
หมดอยู่แต่มันเหมือนยังไงไม่รู้
น้องไอซ์เห็นตัวไหนน้องไอซ์
ข้างล่าง
กำลังจะหมดครับคุณยาย
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเหรอ
สี่เก้าห้าบอก
สี่เก้าห้าเหรอ
สี่เก้าห้าบอก
ใช่
สี่เก้าห้า
เก้าห้าใช่ไหม
ค่ะ
มอง
สี่
สี่เก้า
ไม่เห็นเลย
เก้าห้ามันมีสี่ตัวเนาะ
ห้า
สามครับสาม
สาม
สามโอ้
สามตัวค่ะแม่
สี่เก้าห้าเนาะ
สี่
ยายเห็นเป็นตัวไหนนะเมื่อกี้น่ะ
สี่เก้าห้า ป้าก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วยายซื้อลอตเตอรี่แล้วใบหนึ่งเก้าห้า
เก้า
ฮะ
น่ะ
ห้าซื้อไปแล้วยายโอ้
แม่ยายก็ซื้อให้
สี่เก้าห้าเนาะ
ยายยายปรังก็ซื้อ
เอ้ย
สี่เก้าห้า
แต่เมื่อกี้ยายดูเป็นเลขอะไรนะครับ
ชน
เลขสองหรือศูนย์
ใช่
ที่คุณยายดูเมื่อกี้
มีสามมีสอง
ที่ยายพูดเมื่อกี้อะเนาะ
ที่ยายพูดเมื่อกี้เลขอะไรนะคะ
มีสามมีสองแต่แกพูดอะไร
นี่มีทูบหักไปแล้วจ้ะ
อ๋อทูบไป
ว่าไปทุก
ยายสี่
ดูในทูบมันนู่น
อ๋อ
เอสี่ศูนย์ยายบอกอยู่ ใช่ไหม
เมื่อกี้ยายดูเป็นสี่ศูนย์หรือเปล่า
อืมสี่ศูนย์
ไม่กล้ามอง
สี่ศูนย์นั่นน่ะ
อ๋อ
ทำไมยายดูเป็นสี่ศูนย์เหรอ
สี่ศูนย์อะไรยาย
อืม
ดวงยายหรือเปล่าคะ
สี่ศูนย์อะไรคะยาย
จ้ะ
สี่ศูนย์อะไรคะ
สี่ศูนย์แต่ข้างล่างเหมือนกับห้าเนาะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า อันนี้คุณยายเห็นเองเนาะ
อืม
เออเห็นนี่คุณยายเห็นแต่ตรงกลางมันจุดนะตรงกลางมันขีดอย่างนี้นะ
อ๋อ
อืม
มันมัน
อ่ะ คุณยายเห็นสี่ศูนย์ห้า
มาอย่างนี้นะ มันกระดับนะ
คุณยายเห็นสี่ศูนย์ห้านะครับ
ทูบในหันที่ยายดูทูบ
สี่ศูนย์ห้า
ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย
ยายยกออกมาข้างนอกเลยก็ได้ยาย มาดูให้มันชัด
ยกมาโชว์นี่เลย
มันก็หักไม่ใช่หรอ
เบาๆนะ
ไม่หักยายยกมา
ยกยกไอ้นั่นมาเลย
มันจะแตก
ๆ
ยาย
ต้องยกทั้งมะพร้าว
ยกมะพร้าวมาเลย
ยกมะพร้าวมาโชว์นี่เลยยายอ่ะ
เลยยาย
ขอโทษนะตายายเดี๋ยวดูลาภดูโชคหน่อยนะคะ
ลูกหลานมาไม่ได้ลบหลู่เดี๋ยวลูกหลานมาขอโชค
ลูกหลานมาทางไกลขอโทษขออภัยด้วย
ขอให้ได้เนาะ งวดนี้นะคะ
เอาเอาหลอดเอาหลอดเอาหลอดออกมายายเดี๋ยวมันจะโดน
นะคะ ไม่ได้ทำอะไรตายายหรอกแค่
แค่ดูเลข
ถ่ายรูปยายหน่อย มีชัดไหมมันยายว่าไม่มีสี่ตัวนะเนี่ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะไปโดนเนาะ
เออดูดิดูนี่ ดูดิดูชัดๆ
อ่ะคนที่อยู่ใกล้ดูให้หน่อยนะคะ
ดูดิ
สี่เก้าห้า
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 เดี๋ยวขอซูมชัดๆหน่อย
อ่านะคะ เอฟ ซี
โอเคได้ครับ
ขอดูใกล้ๆเนาะ
ถ้าชัดเลยก็สี่เก้าห้า
ยายเดี๋ยวคอย เดี๋ยวขอดูอยากซูมนิดหน่อยนะครับ
อ่ะสี่เก้าห้า
สี่เก้า
เอาห้า
ครับผมหรือว่าใครอยากเห็นเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์
ห้า
รอแล้วแต่
ดูเนาะ
นะคะ
โชคเนาะ
ทำไมไม่ชัด
เอฟ ซี
ซูมมาแล้วไม่ชัดหรอ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะ
แต่แอดนี่เห็นสี่ศูนย์ห้า
อืม
สี่ศูนย์ห้าตอนนี้
สี่ศูนย์ห้าเหมือนเหมือนยายอีกเนี่ย
ในก็สี่ศูนย์ห้าตอนนี้เห็นสี่ศูนย์ห้า
อืมสี่ศูนย์ห้าเนาะ
สี่ศูนย์ห้า
มันสุดได้เลย
เลขธูปวันนี้นะคะร้อยทรัพย์นำโชคเป็นคน
แล้วแต่
ห้าเนี่ยผม
จุด มากับนำโชค
เป็นสี่เก้าห้า
มองมองไม่เหมือนกันเนาะ
มากับร้อยทรัพย์
เห็นเป็นเลขอะไร
เพราะว่า
แต่
มณีมณีเห็นเป็นเลขอะไร
เก้ามันไม่ค่อยติดกันเนาะ
อืม
เก้ามันก็ติด
แต่มองไกลๆมันจะแปดนะ
ทางบ้าน
เห็นเป็นสี่เก้าห้า
มองเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
ต้องระวังเก้ากับ
แต่เห็นสี่ศูนย์ยายเห็นอะไรได้ยาย
ยายเห็นสี่ศูนย์ห้านะ
ยายเองจะมันสี่ศูนย์ห้า
เฮ้ยทำไมมันไม่ชัดนะ
สี่ศูนย์ห้า
มันอยู่ข้างล่างห้านะ
ขนาดซูมใกล้ๆมัน
แต่ตรงกลางมันเหมือนกับ ติดอะไรนะ เหมือนกับ ตัวเออะไรนะเนาะ
ข้างบนก็เหมือนกับเอเหมือนกันนะยาย
โอ้ยายรู้จักซ้าย
เออเอเหมือนกัน
ก็คุณยายเห็นสี่ศูนย์ห้าครับผม
ข้างบนเลขสี่เหมือนเอเนาะ
มัน
อืม
แต่ข้างบน
เอเนาะ
ใครชอบก็ลองดู
มันชัดอยู่แล้วสิ ตายายให้ชัดๆหน่อยนะลูกหลานยากจน
ก็
อืม
แล้วคุณยายบอกว่าซื้อลอตเตอรี่หมายเลขอะไรคะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
จ้ะเก้าห้า
เก้าห้า
ท้ายมันเก้าห้า
ตรงกันเลยกับเลขธูป
จ้ะคือแบบยายเขาซื้อเขาบอกว่าเลือกเอาเอง
สี่เก้าห้า
อ๋อ
เขาให้คนละใบคนละใบยายเขาให้ตลอด
ยายก็ซื้อเก้าห้าไว้แล้วเหมือนกัน
อืม
จ้ะ
เนาะลอตเตอรี่
มาตรงกับเลขธูป
มันเหมือนกับเหมือนกับ
เลขทูปสี่เก้าห้านะ
เลขทูปเลยนะครับ
สี่เก้าห้าเหมือนกับ
อ่ะ
สี่เก้าห้า
ว่าจะได้เลขตัวนี้หรือเปล่าเนาะ
เก้าก็
เดี๋ยวบางทีก็ได้
ร้อยซับเห็นอะไร
ยายก็บอกซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
นะจะได้ทำ
ร้อยซับ
เก้า
ศาลไทยมันจะ
อะไรเลย
ห้า
สี่เก้าห้า
ถึงเลยนะ
อืม
สี่
สี่เก้าห้า
เดี๋ยว
สี่เก้าห้า
อืม
จ้ะ
แต่ว่าเอฟเห็นสี่ศูนย์ห้านะครับอ่ะแล้วแต่ใคร
แต่ยายก็ไม่ค่อยเล่นยังไงหรอกนานๆซื้อที
อืม
เดี๋ยวก่อนอยาก
สี่เก้าห้า
ขยายหน้าจอนะครับมัน
จ้ะ
เหมือนกับสี่ศูนย์ห้านะครับอ่ะ แต่เลขเก้ากับเลขศูนย์เหมือนกันไม่ได้เลยอ่ะ
มันมีอยู่เออเลขเก้าก็เลย นั่นก็เหมือนกันเนาะ
ไม่ได้เนี่ย
ใกล้ๆก็ได้
อ่ะ
อ่ะ
สี่ศูนย์ห้ากับสี่
ดูนะ ต้องดูชัดๆ
เก้าห้า
สี่เก้า
นะจ้ะ
ไกลใช่ไหม
ห้า
สี่ศูนย์ห้ากับสี่เก้าห้าให้ประมาณนี้ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็แล้วแต่
จ้ะ
สี่ศูนย์ห้าสี่เก้าห้า
ปิดแล้ว
เนาะ
ค่ะ
มอง
ศักดิ์สิทธิ์นะลูก
เลข
ซูมก็ไม่ชัด
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
เลขทูปแต่งกายจุดตา
ชัดมากชัดจริงๆนะเยอะ
สีเมือง
ยายยายหมุ
มองเท้า
คุณยายแสนสีเนาะ
นมาทางนี้หน่อยนะคะ
สี่ศูนย์ห้า
อันนี้ก็เห็นสี่เก้าห้านะคะ
สี่เก้าห้า
กดสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าสี่หก
สี่เก้าห้า
ตัดเล่นสลับเล่นด้วย
ห้าเนาะ
สี่ศูนย์ห้า
นะคะเอฟ ซี สี่ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
นี่แล้วแต่ดวงเนาะ
เอาไม้มา
ค่ะ
แล้วแต่ดวง
แอด แอดเห็นเป็นสี่เก้าห้า
เดี๋ยวจะตามนะครับ
คืนนี้ให้ไปเข้าฝันคุณยายจะได้แม่นๆ
นี่ค่ะ
เป็นแนวทาง
สี่เก้าห้าด้วยค่ะ เลขทูปสี่เก้า
จ้ะ
เลข
ห้า
สี่เก้าห้า
ที่ ร้อยสับจุดเมื่อกี้นะคะสี่เก้าห้า
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้าที่คุณยายเห็นนะคะ
จ้ะ
ก็เป็นแนวทางงวดนี้นะคะ
สี่เก้าห้าสี่
สิบหก
จ้ะ
ศูนย์ห้านะคะเนาะ
กันยายน
แอดก็เห็นสี่เก้าห้าแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คุณยายนะคะเป็นคนในพื้นที่ที่นี่
สี่นะครับ สี่ศูนย์ห้าสี่เก้าห้าประมาณนี้เลขสามตัวมันประมาณนี้
ที่ มาให้ แนวทางนะคะบอกว่า
สี่ศูนย์ห้า
สี่เก้า
สร้างศาล
สี่เก้า
ของเรา
ที่นี่
ห้านะครับจะชอบตัวไหน
ป้ายทะเบียน
ก็ตั้งแต่ยายคุณยายเกิดมาก็เห็นศาลใหม่ หรือว่าได้มีการรวบรวมคนในชุมชนที่เราจะคิดจะสร้างที่นี่
จ้าก็เลยรวบรวมกันสร้างจ้ะ แบบนอนฝันมาก็อยากได้อย่างนู้นก็เลย เป็นอย่างนี้อยากเน้นก็เลย
เห็นว่า
จ้าก็เลยสร้างให้ยายก็ถูกใจจ้า
สร้างศาลครั้งแรก ถูกด้วย
จ้า
ถูกหวยด้วย
ถูกเหมือนกันจ้ามีคนเขาถูกจ้า
ค่ะความอาถรรพ์ที่นี่นะคะ
จ้า
ก็เอ็นมาติดตามให้กับ เอฟ ซี นะคะคุณยายให้แนวทางนะคะบอกว่าความอาถรรพ์ที่นี่ยังมีอยู่ส่วนมากจะมาขอพรขอแล้วได้
จ้าขอแล้วเห็นเขามาขอแล้วก็มีสำเร็จเหมือนเรียนอยากสอบหรืออยากเป็นครูนี่ก็เขาก็มาไหว้เป็นสำเร็จทุกคนจ้ะ
มาขอการของาน
จ้าแบบโครงการของงานอะไรไปทำนี่
ขอสุขภาพได้
เขาจ้าสุขภาพแข็งแรงเขาก็มา
เมื่อกี้ร้อยซับได้อธิษฐานขอว่ายังไงบ้างคะยายจ๋า
บูชาจ้ะ บูชาจ้ะ
ขอให้ประทานขอให้
นี่เด้อค่ะเลขเอ่อ
เลขในทูปสวยๆให้ขอโชค
จ้ะ
เลขตาสี
กับหลวงตา
จ้า
เมืองก็ยายแสงสี
คุณยายให้ให้
ส่วนมากเขาจะขอลาภขอ
เนาะค่ะเนาะ อยู่ที่นี่
เลข
โชค
ศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะอืมอาถรรพ์ค่ะอาถรรพ์อาถรรพ์มากๆเนาะค่ะเนาะ
ในนี่ เข้า ถ้าได้แล้วขอให้ได้เข้าเนี่ย
นี่ค่ะ
จ้า
ยายเพิ่นก็มาเว้าประวัติให้ฟังเด้อค่ะ
ไม่ไม่ดีก็เข้าใครสักคนเดี๋ยวเรามาขอแบบนี้บางทีต้องไปเข้า
อ่าธูปเสี่ยงดวงนี่ก็คือรอยซับเป็นคนจุดนะคะรอยซับเป็นคนจุดขอให้เนาะ
เหมือนพวก เหนียงอะไรมาอย่างนี้ก็ต้องไปเขาก็เห็นแกเลยจ้ะ
ให้ท่าน เอฟ ซีหรือ ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มานำกันสี่เก้าห้าเด้อ
ท่านแกใจดี
มีคนเคยเห็น
ค่ะสี่เก้าห้า
จ้ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็เห็น ลูกสาวเห็นบ่อย
เห็นบ่อย
อืม
ลูกสาวที่ขายก๋วยเตี๋ยว
ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยคุณยาย
มันบอกว่าเหมือนเหมือนแต่งชุดขาววันนั้น ลูกชายติดโควิดเนาะพอติดโควิดแล้วมาให้มาพักอยู่ที่นี่เขาไม่ให้อยู่ในบ้านมาพักอยู่ที่ศาลา แล้วบอกว่า โอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วว่าท้องเดิน แล้วทีนี้หลวงตาก็บอกไม่ยากหรอกเดี๋ยวยายช่วย ไม่รู้แกเอาอะไรให้ลูกชายกิน
อืม
ลูกชายก็หายเลยตลอดเลย
อืม
แล้วก็เลยมามาไหว้พอลูกลูกชายออกจากโควิดก็มากราบไหว้ที่ที่ตายายช่วยรอดมาทั้งหลานทั้งลูกชาย
อืม
แล้วก็คนที่อยู่บ้านอยู่บ้านสำโรงเนี่ยก็สระนู่นน่ะ เราพลึงมันรู้ก็ยายอ่อยเวียกวัวเวียกแม่ยายก็ต้องมาบูชา ผ่าเสร็จท้องมันมันออกไม่ได้ต้องผ่า แล้วก็รอดทั้งแม่ทั้งลูก แต่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆลูก ยอมรับตายายนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอาถรรพ์มาก อ่า
อ่ะนะคะวันนี้เอฟ
จ้า
ซี นะคะขอให้เข้าฝัน
ขอ จ้า
คุณยายเนาะ คืนนี้ยังยังเข้าอยู่
ไม่รู้จะเข้าคุณยายหรือเขาพวก
ยังเข้าฝันได้อยู่
เลี้ยงมาก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
แต่เข้ายายก็ยังดีเหมือนกันจะได้หมดหนี้หมดสินซะ <laughs> แต่ไม่ต้องเป็นหนี้เขา
ค่ะ
คุณยายมาขอบ่อยไหม
ไม่ค่อยขอ